ข้อใดคือการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินกอไก่จังหวัดขอไข่อำเภอคอควายกระทรวงงองูองค์การบริหารส่วนตำบลลองทำดูครับมีเฉลยท้ายคลิปครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับก็คือกระทรวงลองมาดูนะแตกประเด็นแตกประเด็นต่อครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆครับส่วนกลางอ่าส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนอะไรครับท้องถิ่น ตรงนี้ข้อสอบมันออกได้นะครับส่วนกลางมีอะไรบ้างจำเลยนะครับส่วนกลางมีสำนัก นายก มีอะไรครับมีกระทรวง มีอะไรครับมีทบวง มีอะไรครับมีกรม นี่คือการจัดระเบียบบริหารส่วนกลางนะครับสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมส่วนภูมิภาคมีอะไรบ้างส่วนภูมิภาคมีจังหวัด และก็อะไรครับ อำเภอ ส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้างครับส่วนท้องถิ่นมีอบจ มีเทศบาล มีอะไรครับมีอบตมีอะไรครับมีกทม มีเมืองพัทยา ออกนะครับสรุปส่วนกลางมีสำนักนายกมีกระทรวงมีทบวงมีกรมนี่คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคมีจังหวัดมีอำเภอนี่คือส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นมีอบจมีเทศบาลมีอบตมีกทมมีเมืองพัทยาโอเคนะครับไปจำดีๆนะส่วนกลางมีอะไรบ้างส่วนภูมิภาคมีอะไรบ้างส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้าง